ยินดีต้อนรับสู่ซาลงแห่งสยาม กับอิมอิ่มและซาร่า
ดินแดนลับแห่งเรื่องราวที่คุณต้องรู้ กลับมาพบกับพวกเราในซาลงแห่งสยามอีกแล้ว แล้วก็ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาพูดถึง fast fashion
อืม
ซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักอย่างดิบดี แล้วก็ทุกคนก็ต้องเคยเป็นลูกค้าแหละ
เคยได้ยินมาแล้วแหละ
เออ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มเลยว่า fast fashion ที่เราได้ยินมาบ่อยๆเนี่ย fast fashion คืออะไร fast fashion นะคะ ก็คือ fast แปลว่าเร็วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย fast fashion ก็คือแบบเสื้อผ้าที่เราซื้อเราใส่แล้วเราก็ทิ้งมันไปอย่างรวดเร็ว ก็คือเน้นเน้นความไวอะซื้อมาใส่อะแล้วก็หมดเลิกคิดแล้วหรือไม่อยากใส่แล้วแล้วก็ทิ้งเลิกใส่
อืม อืม อืมเราจะเห็นว่าใน fast fashion เทรนด์แต่ละเทรนด์ที่เราเห็นแบบการแต่งตัวอะไรแบบนี้มันก็จะมาเร็วแล้วก็ไปไวเหมือนกันมาไวไปไวใช่ไหม
ใช่
อืม
อายุชั้นวางสั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลักษณะของ fast fashion เป็นยังไงบ้างก็คืออย่างแรกอะจะมีการผลิตแล้วก็การกระจายสินค้าอย่างรวดเร็ว mass production เนาะ เออ แล้วก็คือเขาว่าก็คือตั้งใจแล้วว่าให้มีอายุบนชั้นวางอะสั้น แต่มันมีเหตุผลเพราะว่าเขาเพื่อตอบสนองเทรนด์แฟชั่น เพราะว่าเทรนด์แฟชั่นเดี๋ยวนี้มันผ่านไปไว แล้วก็ความต้องการของลูกค้ามันก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว
ใช่
อืม นอกจากนี้ fast fashion ก็ต้องราคาถูกด้วยนะคะ แบบราคาที่จับต้องได้อ่ะมันก็จะมีหลายระดับของ fast fashion อีกเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงแต่ว่าก็คือจะเป็นราคาที่มันไม่ได้แพงเวอร์แบบหลายๆคนก็จะใส่กันได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
fast fashion ก็จะเป็นที่รู้จักว่ามีคุณภาพที่ค่อนข้างต่ำแล้วก็ไม่ได้สูง เพราะว่ามันถูกมันต้องผลิตในปริมาณมากใช่ไหม แล้วก็สด
อืม ไม่ใช่แค่ผลิตในปริมาณมากด้วยก็คือเขาต้องเลือก material หรือว่าของที่มาทำเสื้อผ้าผ้าที่ราคาถูกด้วยก็คือถ้าเป็น
เออ
cotton อะไรแบบเนี้ยมันก็จะราคาขึ้นแล้วเขาก็ต้องเลือกแบบไนลอนโพลีเอสเตอร์ที่เป็นพลาสติกอืมอันนี้มันจะถูกแต่กลายเป็นว่าสิ่งพวกนี้มันก็ไม่ดีต่อแบบ
อืม อืม มันไม่ดี
สภาพแวดล้อมเหมือนกันอืม
เออ ก็คือมันไม่ดีทั้งคุณภาพมันก็ไม่ค่อยดีด้วย แล้วก็มันก็ไม่ดีกับสิ่งแวดล้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมต้องมาพูดถึงเรื่องนี้กันด้วยคะพี่ซาร่าและพี่อิมอิ่ม
อืม อืม
เพราะว่า <laughs> มันส่งผลต่อสิ่งต่างๆมากมายเลย ต่อให้มันมาไวไปไวอะแต่ว่าแบบผลลัพธ์ของมันมันอยู่นานกว่านั้น อืม
อืม
อย่างแรกเลยก็คือเรามาดูเรื่องวัฒนธรรมกันก่อน
อืมมันเป็นไงเอ่ย
อ่ะ คือ fast fashion เนี่ยอย่างที่บอกแล้วมันทำให้เกิดรูปแบบแฟชั่นใหม่อย่างรวดเร็ว เพื่อเพราะว่าเขาต้องการที่จะผลิตเสื้อผ้าให้ตอบสนองกับ pop culture วัฒนธรรมป๊อปที่ทำให้คนเราสมัยเนี้ยเรารู้สึกว่าเราต้องอัปเดตตู้เสื้อผ้าใหม่ตลอดเวลา
อืม
เราจะสังเกตว่าแบบเพื่อนอาจจะไม่ค่อยอยากใส่เสื้อซ้ำสังเกตปะ
ใช่ ใช่
เออ มันจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่าแบบ
อืม
เออ ต้องต้องเปลี่ยนแล้วว่าแบบเสื้อผ้ามันจะใส่ซ้ำไม่ค่อยได้ มีศิลปินหรือดาราคนไหนอะแต่งตัวแบบไหนอะเราก็จะเห็นแล้วว่าแบบหลังจากนั้นแค่ไม่กี่วันอะก็จะมีเสื้อผ้าแบบที่คล้ายกันผลิตออกมาอย่างไว
อื
มากแล้วมันก็จะไปในแนวทางนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นอกจากนี้ก็คือด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้แล้วก็การตลาดเนาะก็คือมีการส่งเสริมสื่อการตลาดอย่างรวดเร็วทำให้คนรู้สึกว่าเออเนี่ยเราต้องซื้อทันทีเลยทำให้เราแบบคนรู้สึกว่าเราต้องซื้ออะมันไม่ใช่ว่าแบบเออถ้ามีเหตุที่จะต้องใส่เสื้อก็ค่อยซื้ออะไรเงี้ยกลายเป็นว่ามันเป็นสิ่งที่คนแบบช็อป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 แล้วก็ทั้งเรื่อง online shopping ด้วยเนาะแบบมันอยู่แค่ปลายนิ้วอะไรเงี้ยไหนจะโปรโมชั่นอีกแบบรีบซื้อ
อืม
อ่าอะไรประมาณเนี้ย
ยิ่งเราอยู่ในแบบเราอยู่ในโลกโซเชียลที่แบบเราลงทุกอย่างออนไลน์ทุกคนเห็นหมดเลยเราลงรูปเราลงวิดีโอ TikTok คือเราก็อยากให้ทุกคนเห็นเราในแบบแบบที่ดีที่สุดเราก็อยากจะแต่งตัวที่ให้ดีที่สุดด้วยในทุกโอกาสที่เราจะถ่ายรูปอะไรแบบนี้มันก็เลยมันไม่แปลกถ้าคนจะแบบถูกเข้ามาอยู่เป็นเหยื่อของ
อืม
fast fashion
และทีเนี้ยเนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแบบว่าทุกคนเข้าถึงได้อ่าทุกคนเห็นตามดาราศิลปินแล้วก็ด้วยโลกาภิวัตน์อ่าที่เราพูดถึงไปแล้วในตอนที่แล้วก็คือการที่อะไรหลายๆอย่างบนโลกแบบไม่ว่าจะเป็นสไตล์แฟชั่นความรู้เทคโนโลยีหรือวิชาอะไรเงี้ยมันก็เชื่อมถึงกันแฟชั่นก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ
อืม ใช่
ซึ่ง fast fashion เนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า cultural homogenization อ่า cultural ก็คือทางวัฒนธรรมใช่ไหม
อืม
homogenization homo แปลว่าเหมือนกันแต่เป็นรากศัพท์เพราะฉะนั้น cultural homogenization เนี่ยก็คือการที่ทำให้วัฒนธรรมมันเหมือนกัน ซึ่งมันก็จะทำให้ความหลากหลายทางวัฒนธรรมเนี่ยมันมองเห็นได้แบบชัดน้อยลง เพราะว่าหลายๆวัฒนธรรมก็จะมีความคล้ายแบบมันก็จะเริ่มเหมือนเหมือนกันหลอมรวมเป็นอันเดียวกันอะไรเงี้ยถูกอ่ามีมาตรฐานเดียวกันมากขึ้น
อืม
ใช่ ซึ่งบ่อยครั้งมันก็มักจะเป็นการมาลายหายไปของวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ถูกกลืนไปกับวัฒนธรรมตะวันตก
อ่าอืม
คือพอเราพูดถึงโลกาภิวัตน์มันก็มักจะเอนไปทางตะวันตก
อืมมากกว่าแฟชั่นที่เราเห็นมันก็ส่วนมากก็จะเห็นว่ามันมาจากดาราฝรั่ง
ใช
อืมฮอลลี่วูดอะไรแบบนี้อืม
เออซึ่งเหตุผลมันมีเหตุผลของมันนะว่าทำไมแบบว่าวัฒนธรรมพื้นเมืองของเสื้อผ้าจะหายไปอย่างเช่นอย่างอย่างในประเทศไทยอ่ะมันก็น้อยมากที่คนจะมานุ่งผ้าไทยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเขาก็พยายามสนับส่นุนกันอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็ยัง
อืมใช
base กับเสื้อเชิ้ตเสื้อสูทอะไรอย่างเงี้ยอยู่ทำไมเพราะว่าอย่างแรกเลยเป็นเพราะบริบททางประวัติศาสตร์ของแฟชั่นสมัยใหม่อุตสาหกรรมแฟชั่นสมัยใหม่อ่ะมันมักจะขึ้นอยู่กับยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาเพราะว่าประเทศภูมิภาคเหล่านี้เขาเหมือนแบบเป็นผู้บุกเบิกนวัตกรรมด้านแฟชั่น
อืม
แล้วเขาก็
อ๋อ
set trend เป็นคน set trend เป็น trendsetter แล้วก็เขาว่าตั้งตนเป็นเมืองศูนย์กลางแฟชั่น
อืม
เช่นอะไรบ้างไปนิวยอร์ก fashion week ไป fashion week ก็ต้องไปนิวยอร์กแบบไปมิลาน
คือเขาเป็น standard อยู่แล้วอื่
ใช ไปปารีสอะไรเงี้ย
ม
คือเหมือนอ่ะเขาถูกเขา establish ตัวเอง เขาตั้งตนตัวเองมาอย่างเป็นอย่างนี้
อื
อ่า อะไรประมาณเนี้ย
ม
แล้วก็มีเรื่องอาโลกาภิวัตน์อีก แล้วก็อะไรพวกนี้มันมาพร้อมกับอำนาจละมุนนะ หรือ soft power ในสื่อต่างๆด้วย ซึ่งประเทศเหล่านี้ก็เป็น เป็นพี่ใหญ่ในวงการสื่อที่เขาเข้าถึงคนได้เยอะในหลายๆประเทศ
อืม
ต่อมามันก็จะมีเรื่องอำนาจทางเศรษฐกิจที่ประเทศทางตะวันตกส่วนใหญ่เขามีอำนาจเศรษฐกิจใหญ่ ทำให้เขาว่ามีอิทธิพลในตลาดโลก แล้วก็ทำให้การค้าปลีกหรือธุรกิจของเขาว่าสามารถเข้าถึงทั่วโลกได้แบบง่ายได้เข้าถึงกลุ่มประเทศแบบต่อให้เป็นเศรษฐกิจเกิดใหม่
อื
ง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ม
เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเขาถือไพ่เหนือกว่าในโลกสื่อและโฆษณา เพราะว่าก็ยังบอกมีทั้งนวัตกรรมแล้วก็ทุกคนเสพของเขาเขาเป็นมาตรฐาน
ใช่ จริงๆอะพอพูดเรื่องเนี้ยซาร่าแบบ relate เลยเพราะว่า พอเราไม่ตามเทรนด์แบบแฟชั่นอะมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับเราไม่เหมือนคนอื่นเราเป็น outsider เราเป็น outcast หรือว่าเป็น otherness
เออแบบแต่งตัวไม่ทันเทรนด์
<laughs> ใช่
เออเสื้อเชิ้ต
ก็คือมัน อืมมันเป็นวัฒนธรรมที่แบบทำให้ทุกคนรู้สึก
อะไรเงี้ย
pressure แบบเฮ้ยฉันต้องแต่งตัวเหมือนทุกคนแล้วมันจะเริ่มต้นตั้งแต่แบบเด็กๆเลยแบบพอไปโรงเรียนแบบเห็นเพื่อนแต่งตัวแบบนี้เราก็แบบเออเดี๋ยวเราต้องไปซื้อละอะไรแบบเนี้ยคือมันจะเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆจนบางทีเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าแบบเรากลายเป็นเหยื่อโอเคแต่ว่าคือเราก็อยากตามเพื่อนแล้วพอเราอยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียเราเริ่มมีอินฟลูเอนเซอร์ดาราที่เราอยากตาม และอินฟลูเอนเซอร์มันมาจากคำว่า influence ก็คือคนที่
มีอิทธิพล
อ่าใช่ที่มี impact ต่อความคิดของเรา ก็คือเขาก็มี impact ต่อเทรนด์แต่ละเทรนด์ที่แบบออกมาด้วย และอินฟลูเอนเซอร์เป็นตัวสำคัญเลยของ Marketing ของบริษัทใหญ่ๆ และก็บริษัทเสื้อผ้าด้วย เพราะว่าคนพวกนี้เป็นคนที่จะ อะไรอะแบบ expand แล้วก็ทำให้คนอยากจะซื้อเสื้อผ้า ตอนนี้มันมีเรื่องของ fast fast fashion ว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ดี คนไม่อยากทำแล้ว แล้วก็เขาไปเจาะจงว่ามันมีอินฟลูเอนเซอร์หลายคนที่ทำ คอนเทนต์ที่เขาเรียกว่า haul
อ่า haul นะคะ
อืม
H A U L น่าจะเห็นกันในพวกโซเชียลมีเดียหรือเป็นคอนเทนต์นะ
อืม
ก็คือการที่ซื้อเสื้อผ้าหรือซื้ออะไรสักอย่างผลิตภัณฑ์มาเยอะๆ
ใช
แล้วก็มาลองให้ดูหรือว่ามารีวิวอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า
่ อืม
haul
ใช่ แล้วก็คอนเทนต์แบบนี้มันบูมมากๆ มันมีมากกว่าแบบ สิบแปดจุดแปด ร้อยล้านคนดู
อือหือมีตัวเลขมาให้ด้วย
พอไป search ใช่ พอแบบไป search แบบ hashtag นี้ใน TikTok อ่ะ คนชอบมากๆ พอคนชอบ อินฟลูเอนเซอร์เขาก็อยากจะทำมากขึ้น และก็ประจบกับว่าพอเขาทำคอนเทนต์แบบนี้ มันก็มีบริษัทเข้ามาสปอนเซอร์เขามากขึ้นด้วย ก็คือเขาก็จะได้ของฟรีมากขึ้น เขาไม่ต้องแค่ซื้ออย่างเดียว แต่ว่าถึงแม้ว่าคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เขามีเหมือนกับเขามี advantage ที่เขาจะได้ของฟรีเขาได้แบบดังขึ้น โอเคถูกต้อง แต่ว่าคนดูอย่างเราอะเป็นเหยื่อของ marketing นี้ก็คือพอเราเห็นเขาทำแล้ว เราก็อยากทำตาม และเราก็ อยากจะซื้อเหมือนเขาด้วย แล้วมันกลายเป็นว่าคนยิ่งซื้อเสื้อผ้าเหมือนเขายิ่งทำ hauls แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าเยอะๆทำตามแฟชั่น แต่ตามที่อิมอิมบอก fast fashion นี้มันคือเทรนด์ของแฟชั่นที่มามาเร็วแล้วก็ไปเร็วเหมือนกัน แล้วก็พอเราซื้อมาแล้วเราใส่ได้แค่แบบ สองสาม รอบแฟชั่นเทรนด์นั้นมันก็หายไปแล้ว อ่ะ พอเป็นแบบนั้นเราทำยังไงต่อ ปัญหาก็คืออินฟลูเอนเซอร์พวกนี้เขาซื้อเสื้อผ้าเยอะมากๆ และเขาก็มันทำให้คนอะทำตามเขาก็คือซื้อเสื้อเสื้อผ้าเยอะตามเขา แต่ว่ากลายเป็นว่าเราเองอะใส่ไม่ทัน และมันมีเสื้อผ้าที่เหลือที่มันใส่ตามเทรนด์ไม่ได้แล้วหนึ่ง แล้วก็พอคนไม่อยากใส่อะมันก็ไม่มีที่วางที่ที่จะเก็บไว้เหมือนกัน คนก็ไม่อยากเก็บไว้เสื้อผ้าพวกนี้ เสื้อผ้าพวกนี้มันก็เลยไร้ค่า และอันนี้คือปัญหาหลักที่คนเริ่มพูดถึงเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์และก็ดาราหลายคนที่เป็น ตัวมาโปรโมทแบรนด์หลายแบรนด์อย่างเช่นอย่างเช่น Shein หรือว่า Fashion Nova เอช แอนด์ เอ็ม หรือว่ายี่ห้อเสื้อผ้าที่เราเห็นดังๆในแบบห้างช่วงนี้อืม
ใช่อ่าก็เออเพิ่มเติมจากที่ซาร่าพูดไปเนาะเพราะว่าแบบเซเลบอะเขาก็ไม่ใช่แค่อินฟลูเอนเซอร์นะ แต่ว่าตัวเซเลบที่เป็นคนดังๆเลยอะก็มาทำที่ภาษาไทยเขาชอบเรียกกันว่า
อืม
collab เนาะก็คือการร่วมทำแคมเปญหรือโปรโมชั่นเดียวกันกับแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยเอ่อ
อืม
แล้วพอคนที่เขามีผู้ติดตามเยอะมันก็เป็นธรรมดาที่คนอะเห็นแล้วก็อยากที่จะลองตามสไตล์ของดารา เพราะว่าพวกเขามีอิทธิพลไง พวกโปรเจกต์ collab ที่มีมาก่อนหน้านี้ที่คนอาจจะเคยเห็นก็เช่น เอช แอนด์ เอ็ม X Balmain ในปี สองพันสิบห้า เออ
อืม
คือเพราะ Balmain เนี่ยมันเป็นยี่ห้อหรูใช่ป่ะ แล้วแบบ เอช แอนด์ เอ็ม มันเป็นยี่ห้อที่แบบเป็น fast fashion ที่ราคาค่อนข้างถูกอะไรเงี้ย เออ ก็คือกลายเป็นว่ามันเป็นการที่มีเสื้อผ้าหรูในราคาที่จับต้องได้อะไรเงี้ย คนก็แห่ไปซื้อ นอกจากนั้นก็จะมี
อืม
Kylie Jenner X Fashion Nova เมื่อปี สองพันสิบแปด ซึ่งมันขายหมดไวมาก แล้วก็เสื้อผ้าที่เขาผลิตออกมามันเป็นเสื้อผ้าสไตล์ Kylie ซึ่ง Kylie ก็คือเป็น trendsetter อะพูดง่ายๆ
อ่าใช่
แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมี Victoria Beckham X Target Tommy Hilfiger X Gigi Hadid อ่ะในปี
อืม
สองพันสิบหก
ปีที่แล้วมันมี Blackpink กับ เอช แอนด์ เอ็ม แต่ว่าคือ Impact มันเยอะแบบ Impact ที่เป็นข้อเสียมันเยอะกว่าข้อดี ข้อดีที่มาจริงๆมันก็คือว่าบริษัทพวกนี้มันได้เงินจบ
ใช่
เราอาจจะได้เสื้อผ้าสวยๆ แต่ว่ามันกลายเป็นว่าเสื้อผ้าพวกนี้มันใส่ได้แค่แป๊บเดียว แบบที่พูด
อืม
พอมันหมดเทรนด์แล้วคนก็ไม่อยากใส่คนก็ทิ้ง อ่ะแบบคนส่วนมากอาจจะคิดว่าเออถ้าทิ้งเสื้อผ้ามันไม่ดีมันไม่ดีต่อแบบสภาพแวดล้อมนั้นเอาไปบริจาคดีกว่า แต่ทุกคนรู้ไหมว่าเสื้อผ้าที่เราบริจาคมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้าไป ถูกขายต่อจริงๆ และก็เสื้อผ้าส่วนมากแล้วที่ถูกบริจาคอะเขาจะเอาไปทิ้งเหมือนเดิม
อืม
เพราะว่ามันขายไม่ได้ แล้วก็เสื้อผ้าที่เอาไปอยู่ในร้านพอมันขายไม่ได้เขาก็ไปทิ้งต่อ มันก็คือมีกองขยะที่เพิ่มเติม แล้วก็นอกจากนั้นที่เราพูดกันว่าเสื้อผ้า fast fashion มันถูกผลิตโดย material ที่มันถูก และก็ส่วนมากแล้ว material ที่ถูกก็คือพลาสติก ไนลอน โพลีเอสเตอร์ พวกนี้อ่ะมันสลายยาก
อืม
อืม มันอยู่ได้เป็นปีๆสิบกว่าปี ยี่สิบกว่าปีเลย ก็คือ ถ้าเราไม่เอามาใช้ต่อ มันก็กลายเป็นแค่ขยะที่จะมาทำให้สภาพแวดล้อมเราแบบน้ำของเราอากาศของเราสกปรกมากขึ้น คนก็เลยออกมาพูดมากขึ้น อย่างเช่น TikToker ที่ชื่อ Imperfect Idealist เขาเป็น Content Creator ที่พูดถึงเรื่องความยั่งยืนของสภาพแวดล้อม แล้วก็พูดถึง fast fashion เข้าไปด้วยเลย เขาเป็นคนที่ยกประเด็นนี้เข้ามาว่า influencer ไม่ควรทำ hauls เพราะว่า hauls มันมีข้อบกพร่องเยอะกว่าข้อดี พอ TikTok ของเขาอะมันบูมใช่ไหม คนเห็นเยอะ คือตอนนี้อะเราต้องเข้าใจว่าเราอยู่ใน culture เราอยู่ในวัฒนธรรมที่มันง่ายที่เราจะไปติคนอื่น อ่า อย่างเช่นภาษาอังกฤษอะเขาจะเรียกว่า cancel culture
อ่า
อ่า เป็นการ boycott หรือว่าเป็นการว่าคน เออ ก็คือ boycott คนที่ทำไม่ดีทำผิดก็คือไม่ดูคอนเทนต์เขา เราว่าเขา เรา เรากล้าที่จะบอกว่าใครถูกหรือผิด อืม แต่ว่าถึงแม้ว่า cancel culture มันมีข้อดี มันก็มีข้อลบเหมือนกัน กลายเป็นว่าทุกคนพร้อมที่จะว่าทุกคนทุกเมื่อ ไม่ดูแล้วว่าเหตุผลเป็นยังไง แต่กลายเป็นว่า fast fashion น่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีคน influencer มาทำ hauls จริงๆ พอเรามาดูลูกค้าของ fast fashion แล้วอะส่วนมากอะมันไม่ใช่คนที่มีเงิน แต่มันเป็นคนที่เขาอยากจะแต่งตัว แต่ว่าต้องซื้อเสื้อผ้าที่ถูกๆ
อืม
อืม และ fast fashion อะคือ target ของเขาก็คือคนที่ อ่า มี budget น้อยอยู่แล้วอืม
มีเขาเรียกอะไรมีทรัพยากร
อ่า
การเงินจำกัด
ใช่ และกลายเป็นว่าคนกลุ่มนี้อะเป็นคนที่โดนว่าแทน อ่า ก็คือโดนว่าแบบ เอ้ย อยู่ไปซื้อเสื้อผ้าจากชีนทำไมไม่รู้เหรอว่าชีนมันเป็นยี่ห้อที่แบบแย่ที่สุดในโลกแล้ว แต่กลายเป็นว่าคนตอบว่า แล้วถ้าฉันไม่ซื้อจากชีน แล้วฉันจะซื้อเสื้อผ้าจากที่ไหน ฉัน afford ได้แค่นี้จริงๆ แบบตัวอันนี้มันถูก มันก็เลยขึ้นประเด็นมาว่า คนที่ shame หรือว่าคนที่จับผิดคนที่ซื้อจาก fast fashion บางทีมันจะเกิดปัญหาการแบ่งแยกชนชั้น อืม โอเค เข้าใจว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าแต่ละชนชั้นอะ budget ของเขา เงินที่เขาเอามาใช้ซื้อของอะมันต่างกัน เราอยู่ใน culture ที่ตอนนี้อะไรที่มัน healthy อะไรที่มัน ethical อะไรที่มันดีต่อสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมของเราดีกับโลกอะมันแพง อย่างเช่นกินคลีนก็แพง อย่างเช่น ถ้าเราไม่อยากใช้ถุงพลาสติก เราจะซื้อกระเป๋าผ้าก็แพงอีกไปแล้ว หรือว่าถ้าจะซื้อถุงพลาสติกที่หนากว่าแข็งแรงกว่าใช้ได้มากกว่าหนึ่งครั้ง ก็ต้องจ่ายอีกสองบาท
อืม
อ่า คือมันมันต้องจ่าย ทำไมมันต้องจ่ายเพื่อที่จะทำให้โลกหรือว่าสุขภาพของเราดีขึ้น แล้วคนที่เขายังไม่สามารถที่จะจ่ายค่าพวกนี้ได้ เขาต้องทำยังไง อ่า มันมีตรงนี้ที่เราต้องคิดไว้ อ่า TikToker ที่พูดถึงคนที่ชื่อ Imperfect Idealist เขาก็เลยยกประเด็นเรื่อง slow fashion มาพูด อ่า slow fashion คืออะไร ง่ายก็คือมันเป็นแฟชั่นที่อยู่นาน และก็ไม่หายไปไวด้วย
อืม
คือมันเป็นแฟชั่นที่คนซื้อเสื้อผ้ามาแล้วก็ใส่ได้นานใส่ได้ตลอดเวลา และก็มันเป็นเสื้อผ้าที่พอเราอยากจะดัดแปลงหรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนอะแทนที่เราเอาเสื้อผ้าที่เรามีอยู่ไปทิ้ง เราอาจจะเย็บมันให้มันกลายเป็นเสื้อใหม่ก็ได้ลุคใหม่ก็ได้ เขาแนะนำว่าแทนที่เราจะดูคนจากว่าเขาซื้อจากยี่ห้อไหน เราควรดูว่าคนที่ซื้อ products จาก fast fashion อะเขาเอาไปทำไงต่อมากกว่า อืม อย่างเช่นซาร่าคนหนึ่งก็เป็นคนที่ซื้อเสื้อผ้าจาก fast fashion เอช แอนด์ เอ็ม อะไรแบบนี้ หรือว่าแค่แบบตลาดหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแบบร้านที่เขาเปิดตั้งข้างนอกห้างที่สยามอะ
เออพวกที่รับเสื้อผ้ามาขายอ่ะอันนั้นก็
อืม ใช่
fast fashion หมด
อันนั้นก็ fast fashion มันก็คือแบบเขาซื้อเป็นแบบเขาซื้อเขาเรียกว่าอะไรเหมาเหมาซื้อปะ
ใช่
อืมแบบเสื้อผ้าที่แพลแพลตินัมมันก็คือ fast fashion ซาร่าเป็นคนชอบซื้อจากร้านพวกนี้เพราะว่ามันถูก
อืม
มันถูกแล้วก็บางทีมันก็มันก็ง่ายอ่ะมันอยู่แบบข้างหน้าเลย อันนี้มันไม่ผิด เพราะว่าพอซื้อเสื้อผ้าแล้วซาร่า make sure ว่าซาร่าใช้นานพอ แล้วก็ไม่ได้แค่ใส่แค่ครั้งสองครั้ง อืม หรือว่า slow fashion อาจจะเป็นการ invest หรือว่าใช้เงินซื้อเสื้อผ้าที่อาจจะแพงกว่านั้นนิดนึง แต่ว่าคุณภาพดี แล้วก็ใช้ได้นาน <laughs> อย่างเช่นซาร่าก็เคยเจอแบบเคยไปซื้อกางเกงขาสั้นที่สยาม แล้วก็ใส่แล้วก็แบบออกข้างนอกอะแล้วก็ซิปหลุด
อืม
ซิปหลุดก็คือแบบต้องซ่อนอยู่ในห้องน้ำแบบโทรหาน้องให้ซื้อกางเกงใหม่มา <laughs> คือมันก็มีคุณภาพที่ไม่ดีเหมือนกันก็คือต้องระวังแต่ว่าอืมเราต้องตระหนักไว้ให้ดีว่าเสื้อผ้าของเราซื้อแล้วเราจะใส่ได้นานไหมถ้าเราใส่แค่ครั้งเดียวเราควรซื้อจริงหรือเปล่าอืมอิมอิมมีวิธีอื่นที่เป็น
เออ
slow fashion หรือว่า ethical fashion ที่ทำอยู่หรือเปล่า
คือเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ซื้อแบบซื้อเยอะๆตามแบบ online shopping แล้วเพราะว่าเราไม่ได้คิดแล้วว่าเสื้อตัวเนี้ยเราจะใส่ได้แค่ครั้งเดียวแบบเอ้ยเคยถ่ายเคยใส่ถ่ายรูปไปแล้วแบบใส่อีกไม่ได้อะไรเงี้ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นของนอกกายแล้วก็สุดท้ายแล้วมันไม่ได้มีใครมาแบบสนใจแล้วตัวเราเองก็ไม่ใช่
อืม อืม อืม
influ get ป่ะเราก็เป็นบุคคลธรรมดาแบบเออืมันมันไม่ใช่แบบสิ่งมันไม่ใช่สิ่งจำเป็นอ่ะแล้วมันก็ทำให้เกิดสิ่งผลเสียเยอะกว่าอีกอะไรเงี้ย
อ ม
เอ่อแล้วก็ตอนนี้ก็พยายามเลือกแบบร้านหรือสินค้าที่เขาก็ออกตัวว่าเขาเป็นแบรนด์ที่มีเขาเรียกอะไรอะคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
อ่าอืม
คำนึงถึงความยั่งยืนอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้แล้วก็หรือแม้กระทั่งแบบโปรโมทไปถ่ายอะไรอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าเออมันจุดจุดยืนของบริษัทเนี้ยมันไม่ตรงกับแบบสิ่งที่เรายึดถือมันไม่ตรงกับอุดมคติเราแล้วก็ไม่อยากที่จะสนับสนุนด้วยแล้วเราก็ไม่อยากที่จะออกไปโปรโมทด้วยอะไรเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แต่อีกมันก็มีอีกหลายอย่างนะที่เราคิดว่าเราพัฒนาได้มากกว่านี้เช่นแบบการช็อปเสื้อผ้ามือสองอันนี้ก็อยากลองทำหรือว่า
อ่า อืม เอออยากทำเหมือนกันอืม
เออแต่เราเราเป็นคนแล้วเราก็แบบอยากเป็นคนสไตล์อะไรได้แบบมากกว่านี้แบบมันมีวิธีการเยอะแยะเลยเช่นแบบ
อืม
layer หรือแบบเปลี่ยนหรือบางคนแบบที่เขาเย็บปักถักร้อยเป็น
ใช่แต่ซาร่าเห็นนะว่าแบบอิ่มอิ่มเดี๋ยวนี้แบบมีการแบบดัดแปลงเสื้อผ้าแบบใช้แบบใส่กระโปรงเดิมแต่ว่าทำให้มันเป็นเหมือนกับคนละสไตล์เป็นคนละลุคเลยแบบคนละ outfit เออเห็นอยู่นะอื
ใช่ค่ะ พยายามอยู่
ม
เออก็อยากจะบอกว่าเออก็เข้าใจว่าเนี่ยก็เราก็เนาะเราก็พูดมาแล้วว่าโอเค fast fashion มันทำให้เกิดผลอะไรบ้างทำมีทั้งอ่าผลทางวัฒนธรรมเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีเรื่องแรงงานที่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าแบบ
อืม อืม
ได้ค่าจ้างที่ไม่เป็นธรรมทำงานเกินเวลาไม่ได้เงินที่ดีอีกแบบ
ใช่ อืม
เออวิถีชีวิตเขามันก็แย่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในขณะเดียวกันอะด้วยเขาเรียกอะไรสถานการณ์อื่นๆที่เหตุการณ์อื่นๆและความเป็นจริงอื่นๆที่มันเรายังคงมีอยู่อะเราก็ไม่ควรที่จะรีบด่วนสรุปหรือว่ารีบไปตัดสินใครหรือรีบไปชี้หน้าว่าใครว่าทำไมถึงซื้อ fast fashion เพราะว่าอย่างที่ซาร่าบอกมันมีปัจจัยหลายอย่างมากเลยอ๋ออีกอย่างหนึ่งคือเราพยายามที่จะแบบซื้อเสื้อผ้าแบบแบรนด์ไทยอะที่เขาแบบเป็นแบรนด์ท้องถิ่นที่ทำเองแต่ว่าด้วยความที่แบบเขาเราไม่ได้มีเม็ดเงินเยอะเพราะฉะนั้นตัวเลือกอะมันก็จะไม่ได้เยอะไซส์มันก็จะไม่ใหญ่สังเกตว่าแบบแบรนด์ไทยมันก็จะมี
อืม อืม
เอส เอ็ม
ใช่
เล็กมากเออแล้วแบรนด์คนที่ไซส์ใหญ่กว่านั้นอ่ะเขาก็ต้องไปเลือกที่ซื้อที่อื่น
อืม
ก็เคยมีคนเป็นเป็นฝรั่งอะไรเงี้ยมาพูดกับเราเหมือนกันว่าแบบเออ I ไม่ได้ชอบซื้อ Shein เลยนะ แต่ว่าเสื้อผ้าในไทยมันไม่มีสไตล์ฉันเลย
อืม
อะไรเงี้ย เออ ซึ่งมันก็จะติดที่ตรงที่อ่าพอเป็นแบรนด์เล็กๆ ที่ไม่ใช่แบบพวก fast fashion ที่เขาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่อะไรเงี้ยที่เขาผลิตออกมาเยอะมาก มันก็เลยจะมีข้อจำกัดทางมีข้อจำกัดตรงนี้ทำให้คนต้องอาจจะไปมองหา option อื่น เราก็ลองถามตัวเองดูได้ ว่า เราอ่ะซื้อเสื้อผ้าเยอะแค่ไหนใน
อืม
ในหนึ่งครั้งหรือในหนึ่งวันหรือในหนึ่งเดือน ก็คือความถี่ที่เราซื้อจำนวนเสื้อผ้าที่เราซื้อ แล้วก็ความถี่ที่เราใช้งานเสื้อผ้าที่เราซื้อมา ว่าเราอะใช้มันคุ้มค่าไหมจากแต่ละชิ้น แล้วก็หรือว่าเราอะเคยสงสัยถึงต้นทุนทางสิ่งแวดล้อม หรือว่าแรงงานที่อยู่เบื้องหลังสินค้าของเราที่เราซื้อมาบ้างไหม
อ่าอืม
เออแล้วเราอะยอมรับถึงผลกระทบนี้ที่เกิดขึ้นในสังในสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมของเราได้หรือเปล่า อืม
อืม
แล้วก็คำนึงไว้ว่าเราอะเราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการเปลี่ยนแปลงได้ และนี่คือเรื่องราวของซาลงในวันนี้
หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลดีๆกลับไป แล้วก็ใครที่คุ้นเคยกับเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วก็อยากจะเพิ่มเติมอะไรก็เข้ามาคุยกับเราได้เลยมา join in ในซาลอนของเราได้เลย
ทุกช่องทาง แอท ซาลงออฟสยามค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ใครที่ฟังใน Spotify อย่าลืมไปเรทเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราได้ชวนคนเข้ามาคุยกับเราในซาลอนได้มากขึ้น
แล้ววันนี้อิมอิมกับซาร่าขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ